ฮัลโหล มาเลเซีย
ฮัลโหล มาเลเซีย
ฮัลโหลมาเลเซีย
หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง
อุ๊ยมันมีลมอะไรอะอีเจมส์
เมื่อกี้กูตด ดอกไม้จงหุบ
อุ๊ย
และบ้าน
อุ๊ย ถ่ายรูปที่ street art ตรงนี้นะคะ ก็เป็น hidden gems ที่เราต้องมาถ่ายรูป
เฮ้ยที่เขามีกิจกรรมให้เดี๋ยวเราไปพายเรือไหม เป็นหอคอยแบบชมวิวเมือง
ใช่ สามร้อยหกสิบ องศา
ใช่ หมีเที่ยว คลิปนี้เราจะไปมา
เล่
เซีย
คลิปนี้นะคะเราเดินทางกันสามคนนะคะกับแบร์ค่ะ
ภูมิครับ
ทิวลี่ค่ะ
เออนะคะเราจะเดินทางโดยรถไฟจากกรุงเทพอภิวัตรไปลงปาดังเบซาร์ประเทศมาเลเซีย
เบซา มาเลเซีย
ทำไมเราถึงไปเที่ยวมาเลเซีย
เราจะไปหาแบบ hidden gems เราจะไปค้นหาว่ามันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่
ใช่
เรียกว่าไปเมืองรอง
ค้นหาความสวยงามเสน่ห์ไปดูวิถีชีวิตวัฒนธรรมของคนที่นั่นซึ่งเราอ่ะยังไม่เคยมีโอกาสไปเที่ยวมาเลเซียเลยทริปนี้เราจะไปรัฐปะลิสและเกดะซึ่งเป็นรัฐที่อยู่ใกล้กับประเทศไทยแล้วเราเลือกวิธีการเดินทางโดยรถไฟ
อืม รถไฟ
ก็คือรถไฟที่นี่ค่ะวิ่งวันละหนึ่งรอบจากกรุงเทพอภิวัตรถึงปราดังเบซาสองก็คือราคาตั๋วรถนอนนะคะชั้นสองเตียงล่างเก้าร้อยสิบแปดบาทเตียงบนแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะก็ตามมาเที่ยวกันได้เนาะเดี๋ยวเราจะรีบไปขึ้นรถไฟนะคะก่อนที่จะตกรถไฟค่ะไปกันค่ะ Hola Universo
Hola มาเลเซีย
ซอยหมีเที่ยว representando มาเลเซีย
Soy หมีเที่ยว representando มาเลเซีย
หลังจากที่เรานั่งรถนะฮะมาประมาณตั้งแต่บ่ายสามของเมื่อวานสิบห้าชั่วโมงแล้วใช่ไหมที่ผ่านมาตอนนี้เพิ่งออกจากพัทลุงนะฮะอีกประมาณเกือบสองชั่วโมงที่จะถึงปะดังเบซาเข้าหาดใหญ่ก่อนแล้วก็ไปปะดังเบซาแล้วก็ที่นอนข้างบนก็คือนอนเรียบร้อยกันแล้วบางคนเขาก็ยังนอนอยู่โฮม เนี่ย
Hello Universe
คุณต้องพูดก่อนว่า Hello Universe ก่อนหนึ่งสองสาม
Hello
มาถึงแล้ว คนกำลังเดินลงรถไฟกันเต็มเลย เป็นไงคะกับการนั่งรถไฟ
อากาศดีมาก
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ปะดังเบซานะคะ รถไฟมาถึงเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะย้ายจากรถไฟที่เรามาจากกรุงเทพอภิวัฒน์ไปที่รถไฟ
ของสายปะดังเบซาก็คือของมาเลเซียนะคะ แต่เราต้องผ่านจุดตรวจคนข้ามแดนก่อนนะคะ นี่เป็นการนั่งรถไฟที่ยาวนานที่สุดในชีวิต
นะรวมๆแล้วน่าจะประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง
เกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงได้ ไปเจอกันฝั่งมาเลเซียค่ะ
ตอนนี้ก็รอแบร์ซื้อซิมอยู่นะคะ ต้องเปลี่ยนเป็นซิมมาเลเพื่อที่เราจะได้เล่นเน็ตได้แบบไม่จำกัด
เราก็ซื้อตั๋วที่จะเดินทางต่อนะคะ
นี่ ตั๋วรถไฟความเร็วสูงนะคะ
ใช่ ตั๋วรถไฟนะคะก็คือ สามจุดสองศูนย์ ลิงกิต หนึ่ง ลิงกิตเท่ากับ เจ็ด บาท
เจ็ด
เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบสาม บาทประมาณนี้ก็คือค่ารถไฟของ เค ที เอ็ม ที่จะขึ้นจากปาดังเบซาไปที่อาเรา
บาลังเบซา
ก็คือเราจะไปเมืองอาเราก่อน พอไปถึงอาเราปุ๊บเราจะนั่ง Grab จากอาเราไปเมืองที่เราอยู่ก็คือกังงะ เออ บอกได้เลยว่าเป็นการเดินทางที่สนุกแน่นอน ตั้งแต่เมื่อวานเราไม่ได้อาบน้ำมาเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมงได้ไม่ได้อาบน้ำอ่ะอืม
หนึ่งวันอะก็ยังหอมอยู่
ก็ยังหอมอยู่อาเรา อืมเปรี้ยว
เปรี้ยว
สุดๆ ฮัลโหล มาเลเซีย ฮัลโหล มาเลเซีย
Hello Malaysia.
หลังจากที่เราลงมาจากรถไฟ เค ที เอ็ม นะคะ เรามาถึงที่เมืองอาเรา แล้วเราก็ book Grab นะคะ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังเมืองกันงา ก็คือที่พักของเราคืนนี้อยู่ในรัฐปาลิสเหมือนกัน
รถไฟความเร็วสูงอะเราว่ามันเหมือน บี ที เอส ที่บ้านเราเนาะ
ใช่ ก็ไม่ได้ความเร็วสูงขนาดนั้นเนาะ
ใช่ แต่ว่าเป็นเป็น
แต่
บี ที เอส ที่มันจะแบบมีทั่วไปทางรัฐทุกรัฐอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ วิ่งวิ่งทั่วประเทศ แล้วก็แอร์เย็นมาก
ใช่ มากนั่งสบายมาก
แล้วก็มีแยกโซนแบบชายหญิงอย่างชัดเจน
ซึ่งพวกเรานั่งโซนละ
หญิง
หญิง
มาค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่กองงอในรัฐปาริสแล้วนะคะ เป็นเมืองหลักของในรัฐนี้เนาะเราดูตรงไหนจากเมืองหลักดูตรง เค เอฟ ซี ค่ะ มีห้างนะคะ feel ของที่นี่จะเป็น feel แบบเมืองเก่า feel เนี้ยเป็นตึกอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้เราจะรอ Grab แต่ไม่รู้ว่า Grab จะมาฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันเพราะว่าเราจะนั่ง Grab ไปคาเฟ่ที่แบบคาเฟ่ที่อยู่ในถ้ำ
ก็คือที่พักเราสีขาวๆข้างบนนี้คืออยู่บน เค เอฟ ซี เลยนะคะ กลางเมืองแบบตัวแม่การเดินทางของเราโดยใช้
มามาเออ
Grab นะคะ ไปค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นขายกาแฟเนาะแล้วก็จะมีแบบให้เต็นท์นั่ง นี่คือข้างในนะคะ ก็ได้ feel นะถ่ายรูปอ่ะ
ด้วยความที่มันแบบมันเป็นถ้ำอ่ะ มันจะมีความรู้สึกเย็น
เออ ร้านชื่อนี้
แล้วก็มีมี เอ ที วี ด้วยนะ
มี เอ ที วี ด้วยแต่วันนี้ไม่มี เอ ที วี วันนี้เอ
ใช่
ที วี ปิด
วันนี้ฝนตก
อุ้ยเสียใจอ่ะ
เออ
อุตส่าห์จะมาขับถ่ายรูปหน่อยไหมถ่ายรูปแบบสาวแบบนักขุดเจาะ
สาว adventure อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อุ๊ย มันมีลมอะไรอะอีเจมส์
เมื่อกี้กูตด <laughs> เราเล่น Amazing Malaysia
ฟินนะ มาเลเซีย มึง
All the good times turn into memories, and the revelry goes on. Let's have a good time, night of the century. Our best days can't be done. Hey, oh yeah. Mm. Best days can't be done.
เดินแบบตัวแม่
มึงรถอะไรวะ รถเด็กอะสามล้อหรอ
เราเดินแบบตัวแม่อยู่นะทุกคน <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฮันซุริพาร์คเป็นแบบสาธารณะฮัลโหลฮัลโหล
ฮาซูริพาร์ค ฮัลโหลมาเลเซีย
หากิจกรรมทำเนื่องจากที่นี่กิจกรรมเยอะมาก ฉันคือ fairy tale
วิงการเดียมเลบิโอซาเออวิหล่อนมีพลังอ่ะพล
เดียว ดอกไม้จงหุบ
วิ
และบ้าน
วิตัวแม่อะ
อุ๊ย มีลูกเล่นนะ
เออหล่อนมันปังอ่ะ
เลวิโอซา ว้าวเฮ้ยแกเราไปเช่ารถแบบเขาไหมสองพันไงคนละคัน
หรือปั่นจักรยาน ถ้าแกปั่นฉันก็ปั่น
ไม่ฉันจะนั่งรถไฟฟ้า เป่าชุบไหมล่ะ
ใครชนะได้ขี่รถไฟฟ้า
ใครแพ้ได้ปั่นจักรยานสามสองยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
มา อยากยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เย้
หรือว่าปั่นจักรยาน
ไปเช่ากันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย พอได้เช่ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือที่เนี่ยมันเป็น park ที่ใหญ่มาก จริงเดินชิวๆก็ได้ หรือว่าจริงๆนั่งรถไฟอย่างนี้ก็ได้ เช่าจักรยานก็ได้ หรือว่าเช่าแบบเราก็คือ
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะยี่สิบ ริงกิตก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ว้าว it's so chill ว่ะ you chill ว่ะเขาเป็นน้ำแล้วมีภูเขาล้อมรอบแบบทุกคน
ร้อยสี่สิบไม่ใช่หรอ
แล้วก็แบบมี lake ให้เดินริม lake อะไรอย่างเงี้ย ก็มานั่งปิกนิกกันมาเดินเล่นกันพาลูกพาหลานมาปั่นจักรยานเล่นมานั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย ห่างจากเมืองมาแค่ประมาณ สิบห้า นาทีอ่ะวิสวยอะมุมนี้เหมือนทะเลเลยอะ วันนี้แบบ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
ปล่อยจอยอะคือแบบอยู่ในมงในเมืองแบบทุกวี่ทุกวันมันก็ต้องแบบ fresh air เนาะ
สงบ
หายใจสะดวกอะเพราะว่าเมื่อกี้เราไปคาเฟ่มา
หายใจมีแต่กลิ่น
กินค้างคาวอะทุกคน
ฉันว่าที่เนี่ยตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าอยากมาเที่ยวใกล้ประเทศไทยเดินทางง่ายๆ
ใกล้ประเทศไทย
สามารถมาเที่ยวแบบ one day trip ได้ถ้าใครอยู่ที่หาดใหญ่หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงอืม
สงขลา
ทุกคนถามเราตั้งแต่ตอนมาว่าไปมาเลเซียไปไหนกันไปปีนังหรอ ไปกัวลาลัมเปอร์หรออันนั้นก็จะเป็นเมืองเป็นจุดแลนด์มาร์คที่คนอ่ะไปอยู่แล้ว
กัวลาลัมเปอ ร์ เนาะ เพราะว่ากัวลาลัมเปอร์ก็เหมือนกรุงเทพอะ
ก็ใช่
เอออันเนี้ยเหมือนเราได้มาต่างจังหวัดในต่างประเทศ
เรา ในมาเลเซียใช่
เออ
มันจะเป็นอีก feel หนึ่งแล้วมันเราจะได้เห็นเขาเรียกว่า culture ของคนที่นี่ที่เขาอยู่กันจริงๆว่าเป็นยังไง
คน ใช่
โดยที่นักท่องเที่ยวไม่ได้มีมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินกันในเมืองของกางะตรงนี้นะคะ ของรัฐปาริสนี่เนาะว่าตอนเย็นๆมีอะไรให้เดินบ้าง ตอนนี้ก็กระพาทิตย์กำลังจะตกประมาณหกโมงครึ่งละ
Yeah, you keep bitching about your problems like a bitch want me to solve them. Keep bitching about your problems like a bitch. Yeah, you keep
ไปหาถ่ายรูปที่ street art ตรงนี้นะคะ ก็คือไม่ไกลจากที่เราพักเลย ใกล้มากสามารถเดินมาได้ประมาณ สอง นาทีก็ถึงแล้วนะคะ เป็น Hidden Gems ที่เราต้องมาถ่ายรูป
อุ้ยในกล้องสีสวยมากเลยอ่ะ สวยไหม
สวยมั่นใจ ไม่กลัว
ไม่
มาเลเซีย ว่าไม่เค
Walk my K
ว่าไม่เค คุงลังคังลังคังลังคังคุงลังคังลังคังลังคัง
Bitch about your problems like a bitch want me to solve them. Keep bitching about your problems like a bitch. Yeah, you keep bitching about your problems like a bitch want me to solve them. Keep bitching about your problems like a bitch.
น่ากินมากเลยอ่ะ ว้าว เป็นโยเกิร์ตอ่ะ
ยาคู
หรอ
Gon' like you. Yeah.
หอมมาก
อืม น้ำจิ้มเขาไม่ได้หวานเหมือนบ้านเราเนาะโอเค
โอเคโอเค
good อืมรวดเดียวจบ
Good morning from Malaysia เช้าวันที่สองนะคะ
สอง
วันนี้นะคะเรามาที่ร้านนีปลักกราซิก็คือเป็นร้านขึ้นชื่อนะคะ ที่ทุกคนเวลามาเลเซียต้องมาเป็น feel แบบกินอาหารในบ้านคนซึ่งจะมีความเป็นสวนเป็นอะไร
เป็นสวนนิปะ ต้นนิปะ เป็น local local food เป็นท้องถิ่นนะคะ ก็จะเป็นอาหารเมนูประมาณนี้
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่สำคัญเขามีกิมมิคเป็นกินข้าวในสวนใช่ไหมคะคุณฮิวเล่
ใช่แล้วสวนนะมีเรือให้ปั่นด้วย
เป็นเรือปั่นด้วยมือ
ใช่ปั่นอย่างเงี้ย
ฮัลโหล
I I take fried noodle one. I I want something like a seafood.
Oh, seafood. Okay.
Yeah.
งั้นเดี๋ยวให้พี่ทิวสั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเราสองสาวเล่าเรื่องเช้านี้เราจะเข้าไปหาที่นั่งกัน
ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในร้านของเขากัน
Tanta gata yo pichando, amor tu cuerpito lo quisiera estar chichando. Complaciéndote te quiero gritando. Ya esta pista toda la disco brincando.
มาแล้วค่ะอาหารของเรานะคะ ในมื้อแรกของวันนะคะ
ใช่
เราสั่งมาด้วยกันประมาณสี่อย่าง แล้วก็มีน้ำดื่มประมาณสามแก้วนะคะ เอาน้ำดื่มก่อนนะ ของแบร์เป็นง่ายๆเลยค่ะ อันนี้น้ำแตงโมแต่ไม่ปั่นอะแปลก
อันนี้เป็นชาลิ้นจี่นะคะ
ๆ และอันนี้ค่ะ น้ำต้นนิปะต้นนิปะก็คือต้นที่อยู่ในน้ำอะ
ก็คือต้น ต้นที่เราไปถ่ายมาตะเกียที่เป็นสูงๆเป็นยังไง
เออ
ขอชิมบ้าง
น้ำลูกตาลหวานหวานหวานคล้ายน้ำตาลสดแต่ก็ไม่เชิงมันมีกลิ่นเอกลักษณ์นิดๆอ่ะอ่ะมาดูอาหารอันนี้คือผัดหมี่โกเลง
เพราะว่าเทส อันนี้เป็นนูโดล
เป็น noodle อ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยว เราเปลี่ยนจากไก่เป็นกุ้ง
อืม
กลิ่นกุ้งชัดมาก
เอาจริงๆนะ เหมือนน้ำผัดไทยที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวอะคล้ายๆปะ
อ่าอ่าอ่ามีความข้น
อืม มีความข้น
มีความข้นมีความหนืดแล้วก็มีกลิ่นกุ้ง
กิน
เฮ้ยเขามีกิจกรรมด้วยเดี๋ยวเราไปพายเรือไหม
ได้
ได้งั้นเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วไปพายเรือ
เป็น
เก๋เกินแก
Todo, todo y tiene todo lo que necesito. Yo pichando gatita, aunque soy puro perrito. Aquí en mi cuarto contigo, tan cerrado los postigos. Baby, dime a ver, solo sé que ayer salí de noche a romper. Salí de noche a romper. Salí de
กินข้าวเสร็จแล้วเรามาย้ายเมืองกันค่ะ ก็คืออีกเมืองหนึ่งเป็นรัฐเกดะเมืองหลวงของรัฐนี้ก็คืออะลอสตาร์
ใช่ จะต่างจากที่เราอยู่เมื่อวาน
จะดูความเจริญขึ้นมา โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ที่พักจ้ะ
ตอนนี้นะคะ ข้างหลังเราก็คือโรงแรมที่เราจะพักคืนนี้นะคะ
ใช่เป็นโฮสเทลนะคะ We feel old town ภูเก็ตเวอร์ฮัลโหลแบร์จองมาเป็นแบบโฮสเทลนะคะ
มีอะไร
ก็ที่เลือกมาพักที่นี่นะคะหนึ่งคือเขาอยู่ใกล้ในจุดถ่ายรูปแล้วอยู่ใกล้ใน location ที่แบบว่าเราสามารถเดินไปแล้วถ่ายรูปแล้วแบบเที่ยวได้ แกเดี๋ยวเราออกไปเที่ยวข้างนอกกันปะ
ได้ดูสิว่าตอนเย็นน่ะที่อัลลอสตาเขาใช้ชีวิตกันยังไง
ไปกันค่ะ
I won't make it easy for you now. You got two minutes of my time, and I don't really break too easily.
มาค่ะตอนนี้นะคะ เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรากำลังจะไปตะลุยในย่านโอทาวของที่นี่
ใช่
จุดแรกนะคะ เดี๋ยวแบร์ขึ้นพิกัดชื่อให้ทุกจุดเลย จุดนี้จะเป็นจุดแบบว่าเป็นตึกสีสีอ่ะ
คือแบบตึกใหญ่มาก
เดี๋ยวช่วงเนี้ยช่วงบ่ายๆอ่ะเรามาถ่ายรูปกับพวกตึกโอทาวกันก่อน จุดแรกนะคะ ออกมาจากโรงแรมเลยโรงแรมอยู่ตรงไหน เห็นไหมสีขาวตรงเนี้ยแล้วก็ มาจะมีเวิร์กตรงหน้านี้เลย แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเราลองเดินไปทั่วๆแล้วเราก็จะหาถ่ายรูปดู
โอเค
ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
โอเคค่ะ
Just watch me break it. You're falling into me, touch me. You would do anything.
ก็คือเมื่อกี้เราก็เดินถ่ายรูปตรงนี้อยู่ใช่ไหมแล้วก็มีเจ้าของร้านสเก็ตบอร์ดเห็นเราเขาก็เลยถามว่าเรามาทำอะไรกันก็เลยบอกว่า
เออ เออ อยากถ่ายข้างในไหม
เขาก็เลยชวนไปถ่ายที่ร้านดูสิว่าร้านเขาจะเป็นยังไงเมื่อกี้นะคะเราก็ได้กาแฟมาจากร้านสเก็ตบอร์ดตรงนี้นะคะเขาเปิดร้านให้เราโดยเฉพาะเลยแล้วเขาก็รีบไปทำธุระแล้ว
เพราะจริงๆร้านเขาเปิดบ่ายสามนี่เขาปิดแล้ว
ใช่เป็นร้านกาแฟเป็นแบบที่ขายสเก็ตบอร์ดแล้วก็ตอนกลางคืนสามารถ hang out ได้ด้วย
ใช่ นี่
คือเจ้าของ nice มาก
แล้วเขาให้กาแฟฟรีด้วยนะ
ใช่น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ thank you ชนก่อน thank you ไปถ่ายรูปกันค่ะ
มาช่วยคุณพ่อทำงานก็รับจอบป้าไทยแลนด์นะไทยไทยแล
เฮ้ยเท่อะ Thailand Thailand
นด์
นี่นะคะรถพุ่มพวงของเขา
I wanna make you sweat on me.
เอาแล้วเกิดเรื่องราว
Miss Popular Vote
โดนโหวต Superstar in Thailand yes มาเลเซีย สวย สวย สวย
Miss Popular Vote รางวัลห้าหมื่น
ฮัลโหลวุ่นวายสุดๆอยู่แล้ว
ก็แกเป็นดาราดังอ่ะ
ดูเอาเถอะเนี่ย
คือเรามีแผนว่าเราจะขึ้นไปที่ Alor Star Tower ใช่ที่มันเป็นแบบแลนด์มาร์ค
ทาวเวอร์ เนี่ยเห็นไหมทุกคน เงาเงาใช่
แต่พอดีวันนี้ฝนตกก็เลยเขาว่าให้ขึ้นไปชมรอบๆได้แต่ว่ามันจะไม่มี signature คงตรงที่ว่ามันจะเป็นแบบระเบียง
กระจกพื้นกระจกอ่ะ
ใช่
Just watch me break it. You're falling into me, touch me. You would do anything that I want.
เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะคะน้ำพุแห่งความหวัง
ว้าวอันนี้ตั้งชื่อเองหรือว่า
ตั้งชื่อเอง
โอเค
<laughs> มาเจออะไรคะคุณทิว
เรามาเจองานจะลองแวะเข้ามาดูนะว่ามีอะไรบ้าง
I try. Okay. Can I have one?
If you need me, what's the use of playing games? No, there's no denial.
อ่า
ร้อนมากแบ
อร่อย
เลิศ
อ่ะวันนี้ก็หมดละกับอลอสตาหนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะไปตะลุยอลอสตาทาวเวอร์กันตอนเช้าว่ามันจะเป็นยังไง Enjoy
อีตี ทาดาตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Alor Star Tower แล้วนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะคะ
ใช่ เป็นหอคอยแบบชมวิวเมือง
ใช่ สามร้อยหกสิบ องศา
ใช่ แล้วก็จะมีแบบ advance คือคือจะเป็นพื้นกระจก
แต่ว่าเราอะสามารถออกมาได้อีกนิดนึง
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ได้ว่าเป็นยังไง ใช
นี่เราได้ตั๋ว่มาแล้วนะคะ คนละ สามสิบเจ็ด ริงกิต เรามา สามคนก็ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตอนนี้นะคะ อันนี้คือทางขึ้นลิฟต์อุ้ยสวยอ่ะ ข้างหลังอะอามานเซ็นทรัลตอนนี้นะคะเราขึ้นมาถึงข้างบนของ Alor Star Tower แล้ว แต่ว่ายังไม่บนสุด เพราะว่าอันนี้คือโซน indoor แต่ว่าเราอะสามารถขึ้นไปอีกหนึ่งระดับได้ โซน outdoor เพื่อที่จะยื่นตัวออกไปดูวิวข้างนอกว่าเป็นยังไง
เลิศเกิน
ตอนนี้แหละจะถึงความเป็นจริงละ
Thank you. อ๋อ ข้างๆมัน
ฮาลา โอเคครับ Finally ถึงข้างบนแล้วนะคะ
ดูเด็กๆ ว้าว
เรามาถึงโซน outdoor แล้วนะคะ เราออกไปนอกตึกนิดนึง
แล้วก็ชมวิวแบบ outdoor
ใช่
อุ้ยเป็นกระจกอะแก
จริงเหรอ
ขึ้นไปดูเร็วๆๆๆๆ
ตามสบายเลยนะทุกคนแต่ว่าห้ามกระโดด ใครจะกระโดดก่อน
อุ้ยน่ากลัว เด็กเขาบอกไม่น่ากลัวไง
ถ้าเรามองไปข้างล่างมันน่ากลัว Don't look down โอเค Don't look down
อย่ามอง
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง
วิวตรงนี้ดี แต่ว่าห้ามมองไปข้างล่างนะ ถ้าคนกลัวความสูงอะดูดิเอ้ยเดี๋ยว
เพราะว่าน่ากลัวมาก
Got it all figured out, wanna do this right. There's no doubt in my mind, baby, you're the one. And tonight, I am going all the way. Mm, but when you touch my hand, it all goes away. The things I plan, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliche. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do.
ก็ขึ้นมาด้านบนสุดแล้ว
ก็คือเรามาที่ Alor Star Tower เพื่อที่จะมาดูวิวนะคะ ทั้งหมดก็คือที่เรามาเที่ยว Alor Star
ทริปนี้บอกได้เลยว่าการมาเที่ยวมาเลเซียเนี้ยเป็นการมาเที่ยวที่แปลกใหม่ เรามาในรัฐที่ เล็กๆ และที่สำคัญคือเป็นรัฐเมืองรองที่หลายๆ คนยังไม่เคยมาเที่ยวแน่นอน
ทำให้รู้ว่าการมาเที่ยวมาเลเซียไม่ใช่เรื่องยาก
ใช่ แม้กระทั่งแบบว่าการเดินทาง การใช้เงิน
ใช่
การสื่อสารติดต่อพูดคุยเขาใช้ภาษาอังกฤษกันเป๊ะมาก
ใช่
และที่สำคัญเมืองรองอ่ะ มีที่เที่ยวเยอะมากอารัฐปารีสที่เราไปมาก็คือกันงา
เยอะมาก
มีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือจะเป็นเมืองเล็กๆ อยู่ติดกับประเทศไทย สามารถนั่งรถไฟหรือว่าเรียก Grab จากปะดังเบซาก็คือฝั่งไทยอ่ะ นั่งเข้ามาในเมืองกันงาปารีสได้เลยเออหรือ่ว่าจะนั่งมาต่อมาที่
ใช อาลอสตา
ถูกต้องอาลอซารัฐเกดะ
ก็อาลอสตาก็ถือว่าจะเป็นเมืองที่คึกคืนกว่า
ใช่ แต่ที่สำคัญคือแต่ละที่อ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวแบบจัดเต็ม อาหารการกินเป็นไง อาหารการกินปัวไหม
อร่อยมากอาหารมาเลเซียใครบอกไม่อร่อยนี่เถียงใจขาดเลย
เผ็ดถูกใจหวานตัดขา
เออ
จริง แล้วก็ราคาค่าเงินคือบอกเลยว่าเหมือนไทยเลย
ใช่ ไม่แตกต่าง
ทุกอย่างอ่ะสำหรับทริปนี้นะคะ เป็นทริปสามวันสองคืนนะคะ รัฐปะลิสและรัฐเกดะนะคะ ประเทศมาเลเซีย ใครอยากตามมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถตามมาได้ ส่วนคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด
Subscribe นะ คะ
Channel Sneak Out หนีเที่ยวกับรายการหนีเที่ย
มีเที่ยว
ว ใครเคยมาแล้วลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย ใครยังไม่เคยมา ต้องรีบเก็บกระเป๋าและเตรียมตัวเดินทางมาค่ะสำหรับวันนี้เราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ว่ะ
What I am trying to do, what I am trying to do is say I love you.